ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ ช่องนนทจิรุครับผม ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไม ถึงมืดแบบนี้ อยากเปลี่ยนบรรยากาศอยากเปลี่ยน feel เฉยๆ ช่วงนี้ กำลังเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างอยู่ครับเลยแบบว่าคือให้มืดไปก่อน เนาะ โอเค MV ปล่อยแล้วมา เรามาดูกันเลย นี่คือครั้งแรกรอบแรก รอบเดียว ก็ ไปเริ่มกันเลยครับ ไป เฮ้ยเฮ้ย <laughs> อะไรอ่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ
ถึงฟ้าสีคราม go go พร้อมทะยานออกความรู้สึกที่แท้จริง Sansei Kawaii Sunshine ได้สาดแสงร้อนแรงอยู่บนเส้นทางที่มากมายกว่าใครเกินคนไหนใจนี้ชอบเธอจัง ในห้องเรียนนี้เหมือนดังเคย ทุกคนชอบแกล้งทำเหมือนกันนั่นคือไม่สนใจใครแต่ มือไม้ ก็ชี้ แล้วซุบซิบอยู่ดี ผู้ชายพวกนี้ เขาให้เธอน่ะเป็นดังนางฟ้าที่ลงมาเพื่อโปรดวอนลับลับให้เธอชนะ Sansei Kawaii Love love ซ่อนไว้ไม่อยู่นอกนอกเสียงหัวใจเป็นรัวทำตัวให้เหมือนเนียน Sansei Kawaii My heart สิ่งที่แสนสำคัญไม่เคยปันให้ใคร พูดยืมนำออกไป Yes yes ใจนี้ชอบเธอจัง ถ้า ไม่ ระวัง
โอ้เต็มเต็มหน้าเลย
แล้วเธอทั้งปากไปทั้งหัวใจ ก็คงจะลุกเป็นไฟใน
อ่า
ตอนนี้ตัวฉัน
อ่า เอาหลบ
กล้ำกลืนมันเอาไว้ รัก เดียวต่อไป
ยังไงต่อยังไงต่อ
ลึกข้างในอกนี้ก็ยังยกมือทักทายเธอบ่อยๆเป็นวิธีบอกรักที่ไม่บอกเต็มร้อย
อ้าว
Sansei Kawaii จำถึงฟ้าสีคราม Go Go พร้อมทะยานออกความรู้สึกที่แท้จริง Sansei Kawaii Sunshine ได้สาดแสงร้อนแรงอยู่บนเส้นทางที่มากมายกว่าใครเกินคนไหนใจไม่ชอบเธอจัง Sansei Kawaii Love love ซ่อนไว้ไม่อยู่ล็อกล็อกเสียงหัวใจเป็นรัวทำตัวให้เหมือนเนียน Sansei Kawaii My heart สิ่งที่แสนสำคัญไม่เคยปันให้ใคร พูดลืมงำออกไป Yes yes ใจไม่ชอบเธอจัง สุดแล้วที่เธอคนนี้ใจ ฉันชอบเธอจัง Sansei Kawaii จำถึงฟ้าสีคราม Go Go พร้อมทะยานออกความรู้สึกที่แท้จริง Sansei Kawaii Sunshine ได้สาดแสงร้อนแรงอยู่บนเส้นทางที่มากมายกว่าใครเกินคนไหนใจไม่ชอบเธอจัง
อืม อืม MV นี้ มัน อ่ะ จะไม่พูดพร่ำทำเพลงคลิปนี้จะไม่เกิน10 นาทีสัญญาไม่เกิน10 นาทีแน่นอน MV จะมีความเป็น สิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับ MV นี้ก็คือสงกรานต์ประเพณีสงกรานต์อยู่ใน งานวัด แล้วก็ การเล่นสงกรานต์ของช่วงเดือนเมษา เนาะทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่ ว่า ตั้งแต่มีโควิดตั้งแต่ปี 2019 2020 เนี่ย คือพวกเราแทบจะไม่ได้ เราไม่ได้เล่นกันมากี่ปีแล้วอ่ะ4 ปีเต็มๆอ่ะที่เราไม่ได้เล่นสงกรานต์กันอ่ะคือแบบ มันเป็นอะไรที่แบบเก็บกดมากๆผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่แบบว่าค่อนข้างที่จะ เก็บกดโคตรๆกับเทศกาลสงกรานต์เนี่ย คือแบบ สุดท้ายก็ได้เล่นแบบสมใจอยากจริงๆคือแบบ อยากให้มีปีหน้าอีกจังเลยอยากให้มีปีหน้าอีกจังเลยเร็วๆจัง แหม เล่นสงกรานต์ปีนี้มันช่างสนุกจริงๆปีนี้คือแบบเต็มที่ทุกคนคือแบบ เฮฮาสนุกสนานกันทั่วหน้า ก็ ถ้าถามว่าโดยรวม MV โอเคไหมแต่ละคน คือ อันนี้ไม่ได้จะอวยหรืออะไรนะเป็นความรู้สึกของผมเองโดยตรงเลยก็คือผมรู้สึกว่าการถ่ายทำ MV แต่ละ MV ที่ผ่านมาของ CGM เนี่ย มีความแบบว่า smooth ดูแล้วไม่ลายตา อันนี้พูดตรงๆจากใจจริงเลย ไม่ใช่ว่าของ BNK ไม่ดีนะก็ดีแต่ ในบางช่วงของ BNK จะมีความรู้สึกว่า แอบมึนหัวแอบดูมึนหัวไปนิดนึง ก็นั่นแหละ สำหรับ MV นี้ Sansei Kawaii เธอนั่นแหละคาวาอิ ถ้าถามว่าคะแนนผมให้เท่าไหร่ก็ ผมจะนับ1 ถึง 3 1 2 3ดูที่นิ้วดูที่นิ้วผม ดูที่นิ้วผมชี้เนี่ยแหละ ก็นั่นแหละครับ เอาเป็นว่า สำหรับคลิปนี้ก็ขออภัยที่มามืดๆอย่างนี้เนาะ ก็ มาง่ายๆสั้นๆ <laughs> ไม่ถึง10 นาทีเพราะว่า ช่วงนี้ก็ติดธุระค่อนข้างที่จะ วุ่นอาจจะไม่ได้ลงคลิปบ้างก็ ขออภัยด้วยนะฮะก็ จะ พยายามลง อย่างน้อยเดือนหนึ่งต้องมีคลิปลงสัก 4-5 คลิปเป็นอย่างต่ำนี่สำหรับผมนะก็คือผมจะลงเป็นคลิปสั้นๆเป็นแบบว่า ให้ทุกคนแบบ อย่างนั้นมี community ความคิดเห็นคล้ายๆกับเหมือนกับคลิป TikTok นั่นแหละ แล้วถามว่าผมมีช่องทาง TikTok ไหมในอนาคตอาจจะมีครับ อาจจะมีตอนนี้ก็ขอคิดดูก่อน เนาะว่าจะยังไง ก็สำหรับวันนี้ คลิปมีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม เพื่อที่จะทำช่องนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับก็สำหรับวันนี้ ขอกล่าว คำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม